เฮ้ย ทำไมนูเทลล่าของฉันถึงเล็กขนาดนี้ทำไมถึงเป็นฉัน เหมือนยาสีฟันมากกว่าไม่อิ่มแน่ๆฮะ ใช่แล้วฉันมีนูเทลล่าขวดกลางถูกใจสุดๆเลย ส่วนฉันมีนูเทลล่าขวดใหญ่มากๆของฉันเอง ฉันเข้าใจแล้วฉันจะเริ่มก่อนฉันมีช้อนเล็กๆเอาไว้กินได้พอดีมาลองกัน อร่อยจุง เฮ้อ กินอีก วิเศษไปเลยเฮ้ยฉันชอบ โอ้ฉันนึกออกแล้วเสียบช้อนลงไปในขวดจากนั้นใช้สเปรย์แช่แข็งนิดหน่อย จากนั้นดึงมันออกมาเย้ ได้ไอศครีมช็อกโกแลตแล้ว อร่อยจังฉันชอบไอศครีมนูเทลล่า เจ๋ง ถึงตาฉันแล้วนี่มาลองกันเถอะฉันมีช้อนที่ใหญ่กว่าโอ้โห ฟินแล้วก็หวานสุดๆฉันรักช็อกโกแลตของนูเทลล่า ฉันไม่เคยกินมันด้วยช้อนแบบนี้มาก่อนเลย อร่อยมากจริงๆ สุดยอด แอบกินดีกว่าตอนที่เควนตินกำลังเพลิน มาลองกัน เฮ้ยเฮ้ย ช้อนยาวนี่คืออะไรอะ นูเทลล่าของฉัน แซมขี้ขโมยขโมยนูเทลล่าของฉันได้ไงฉันเห็นทุกอย่างนะไม่แต่ทำเลยพอทีฉันจะหันหลังแล้วกินคนเดียว เฮ้ยหมดแล้วเหรอ แต่ยังมีเหลือติดขวดนิดหน่อย งั้นก็เทนมใส่ขวด เต็มๆเลยใช้ช้อนคนๆๆเยี่ยมมาก จากนั้นก็เทใส่แก้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ช็อกโกแลตเชค ฮะมาลองกันเถอะ อร่อย มาลองสิ่งที่เควนตินทำกันดีกว่าอร่อยจังเลย เฮ้ยน้ำมันอะไรอะแซมนายแอบดื่มน้ำของฉันอีกแล้วเหรอ พอกันทีมันคือของฉัน ฉันนึกออกแล้วว่าจะแกล้งเขายังไงมาสลับซอสตาบาสโคกันเถอะ เผ็ดจังเลยเออรู้สึกแย่ ออกไปนะแซมฉันกำลังยุ่งอยู่ ฉันมีนูเทลล่าขวดใหญ่มากๆต้องกินมันให้หมดเฮ้ย วิเศษไปเลยฉันชอบช็อกโกแลตของนูเทลล่าฉันอยากกินนูเทลล่าแบบนี้ทุกวัน ฉันมีไอเดียแล้วมากินนูเทลล่าของบริตนี่กันดีกว่า เอาสิไอเดียดีมาก เอาตรงที่เธอทำหกนั่นแหละ อร่อยจังเลยใช่ ฉันกินหมดแล้ว ไม่มีอะไรดีเท่านี้อีกแล้วล่ะเราทำสำเร็จ โอ้ทาคิสเล็กนิดเดียวและมันเผ็ดมาก ต้องระวังด้วยนะแต่บริตนี่มีขนาดกลางและมันยิ่งเผ็ดกว่า แต่เควนตินโชคร้ายที่สุดเขาได้ถุงขนาดยักษ์และเขาจะกินมันคนเดียวได้ยังไง ฉันนึกไม่ออกเลย เควนตินหนีไปไหนไม่ได้หรอกแซมเริ่มได้แล้ว โอเค มาลองกันเถอะมีแค่ชิ้นเล็กๆมันคงไม่เผ็ดขนาดนั้นหรอกมั้ง เฮ้ยไม่นะ นี่มันเผ็ดมากๆเลยฉันควบคุมไฟไม่ได้แล้ว มันจะระเบิดออกจากปากฉันเฮ้ยฉันพ่นไฟเหมือนมังกร อย่าหันมาทางนี้สิควันเต็มไปหมดเลย โอ้ตาฉันแล้ว ฉันยังไม่พร้อมเฮ้ยฉันกลัว ไม่นะมันใหญ่กว่าด้วยซ้ำไม่มีทางเลือกแล้วน่ากลัว ไม่ไม่ไม่มาเริ่มแล้วฮะฉันควบคุมมันไม่ได้ฮะไม่นะ โอ้ยบริตนี่เธอจะเผาฉัน ช่วยด้วยมีไฟอยู่ทุกที่เลยบริตนี่หยุดนะ ฉันควบคุมมันไม่ได้ ปิดปากก็คูฮะ ฉันมีไอเดียเราต้องดับไฟเปิดน้ำ นี่ ทำอะไรกันเนี่ย หยุดนะ ฉันเปียกไปหมดแล้ว ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ ทางเธอถึงตาฉันแล้วฉันไม่อยากกินเลยแต่ต้องรวบรวมความกล้าไม่นะมันใหญ่มาก หวังว่าฉันจะไม่ถูกไฟไหม้ฉันกลัวมากๆฉันเกลียดของกินรสเผ็ด แล้วเข้ากินสิกินกินกินเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเควนตินนะไม่นะฉันทนไม่ไหวแล้ว ต้องปล่อยไฟทั้งหมดใส่ถุงเฮ้ยขอยังชั่วหน่อย โอ้ไม่นะระวัง หลบเร็วอะไรไปไหนกันไม่นะมันกำลังจะระเบิดโอ้ตุ้มซะแล้ว ฉันมีหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าชิ้นเล็กโอ้โหเย็นจนขนลุก ส่วนฉันมีหมากฝรั่งรสบรอกโคลีอ้ายอย่าแหยงอะ และกล่องขนาดกลางด้วยจะกินได้ยังไง ส่วนฉันมีหมากฝรั่งสุดคลาสสิกอันใหญ่ ฉันถูกใจสิ่งดีสุดยอดโชคดีแล้วครั้งนี้ แต่เควนตินจะเป็นคนแรก ก็ได้มาลองกันเถอะ ในนี้มีหมากฝรั่งยาวมาก หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ โดยรวมก็อร่อยดีเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น แต่ฉันทำได้เอ้ยหนาวจังเลย ต้องเป่าลูกโป่ง โอ้ไม่นะเควนตินถูกแช่แข็งเราต้องทำให้เขาอุ่นขึ้นด้วยเตาเผาแซมไม่ต้องห่วงเรื่องเควนตินฉันกำลังช่วยเขาอยู่บริตนี่เอ้ยหยุดก่อนหยุดพอแล้วเควนตินกำลังไหม้ฮะ ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ เฮ้ย ฉันไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ฉันเปียกไปหมดแล้วฉันชอบตอนถูกแช่แข็งมากกว่า โอเคตอนนี้ถึงตาเธอแล้วบริตนี่ โอเคโอเคใจเย็นนะ ก็ได้ก็ได้ฉันจะลองหมากฝรั่งของฉัน และในนี้ก็เหม็นมากๆไม่ ฉันจะไม่กิน เอาไปแซม เอาไป ไม่ เควนตินเอาไปสิ นั่นมันตาเธอ กินซะ ก็ได้ ฉันจะกินได้ยังไงอะ แบบนี้ไม่ต้องช่วยกันได้ ฉันกินเองดีกว่านะ นี่มันแย่จริงๆนี่คือหมากฝรั่งที่แย่ที่สุดเลย แล้วต้องเป่าลูกโป่งด้วยเอ้ยแย่จังเออ เธอเป็นอะไรไปอะไม่รู้สิ แซมถึงตานายแล้ว รอมาต้องนานแน่ฉันคิดถึงหมากฝรั่งนี้มากๆดีจัง อร่อยจังเลย และลูกโป่งก็เจ๋งวิเศษ กินอีกดีกว่า ดีจังเลยฉันชอบมากฉันมีไอเดียแล้ว เอาส้อมต่อกับสว่านแล้วก็ ใช้แบบนี้เราจะได้กินเยอะๆเจ๋งสำเร็จ ทีนี้ก็มาลองกันอืม ไม่เคยคิดว่าการกินหมากฝรั่งจะสนุกขนาดนี้ อร่อยจังเลย เกิดอะไรขึ้นนะฮะ หมากฝรั่งแสนอร่อยแซมแบ่งให้ฉันด้วยนะ ไม่ เข้าใจแล้ว แซมขี้งกตลอด งั้นต้องแกล้งเขา เปลี่ยนสวิตช์สว่านและก็หมุนไปทางอื่น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะหมากฝรั่งกระเด็นไปทั่วเลย โอ้มันมาหาฉันเองเจ๋ง รินนี่ไอเดียเจ๋งมากลุยเลย ได้ยังไงกันเหลือแค่นี้เอง แต่มันยังอร่อยอยู่ดี ฉันได้ส่วนที่เล็กที่สุดอะเฮ้ยไม่โชคดีเลย เจ๋งจังฉันได้ขนาดกลางสุดยอดแล้วโซฟีได้อะไรอะ ฉันได้ขนมใหญ่ยักษ์ อ๋อโชคดีมากๆก็ได้ฉันจะเริ่มก่อน ตะเกียบเล็กมากจนกินไม่สะดวกเลยอะ ลองทีสิไม่อะไม่ได้ อืมให้ตายเถอะไม่สำเร็จเลย รู้อะไรไหมฉันจะใช้วิธีอื่นลองแบบนี้แหละเทออกมา อะไรกันเนี่ยฉันไม่เข้าใจอะเกิดอะไรขึ้นดูสิทุกคน เฮ้ยมีหน้าตากำลังแลบลิ้นใส่เราอยู่อะงั้นก็โอเคฉันมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจแล้วเอานี่ไปเลย นี่สิเขายังชั่ว ออกมาซะดีๆ อร่อยจังฉันชอบนะ วิเศษไปเลยอะไรเหรอดูเหมือนว่าฉันจะกินมันเข้าไป โอ้ไม่ อะไรกันเนี่ยอยู่ที่หัวฉันน่ะ ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ ออกไปไกลๆเลยเอาออกเองก็ได้ มาจัดการของฉันดีกว่า คีบขึ้นมาแล้วก็ลอง ฮะฉันมีไอเดียแล้ว ต้องมีขนมปังด้วย และจากนั้นก็ใส่บะหมี่ลงไป แล้วก็ขนมปังปิดไว้จากนั้นเอาค้อนมา เราจะอุ่นด้วยไฟ พร้อมแล้ว ทีนี้ก็ทุบให้สุดแรง สุกกำลังดี เท่านี้ก็กินได้ และกลิ่นหอมมากเลยเหลือเชื่อ ใช่แล้วอร่อยมากๆฉันชอบออกมาดีสุดๆเลย แล้วโซฟีทำอะไรอยู่วะ อ้อ เอาบะหมี่ออกมาไม่ได้อะตะเกียบมันใหญ่เกินไปอะ ไม่สะดวกเลยงั้นก็ใช้มือกินเลยดีกว่า อร่อยมากหยุดกินไม่ได้แล้วโอ้โหอยากกินอีกนะ ฉันชอบมาก โอ้ดูเธอสิกินตลกจังเลยอะตอนถ่ายรูปเก็บไว้ หัวเราะฉันทำไมเนี่ยไม่ตลกเลยนะ ฮะฉันนึกออกแล้ว สาวๆหัวเราะก็หัวเราะไปฉันไม่สนใจหรอก เทบะหมี่ลงมาที่โต๊ะ เคาะนิดหน่อยโอ้ออกมาแล้ว ดูสิกองบะหมี่ที่สมบูรณ์แบบ เจ๋งจังเป็นไงสาวๆเจ๋งใช่ไหมะ แป๊บหนึ่งนะยังไม่หมดแค่นี้บีบวิปครีมลงไปบีบให้ทั่วเลย นี่แหละที่เราต้องการ จากนั้นก็มีแยมเบอร์รี่ บีบลงไปอีกเยอะๆไหลเยิ้มน่ากิน และมันก็อร่อยมากด้วย จากนั้นก็เพิ่มสปริงเกิลหลากสี ใส่ลงไปเลย เจ๋งจัง เป็นไงล่ะสาวๆที่นี่ ดีกว่าเดิมไหม เอามีดมาไม่ต้องกลัวนะสาวๆทุกอย่างจะเรียบร้อยดีตัดมาชิ้นหนึ่ง นี่ให้เธอนะเคสกินเลย โอ้โหน่ากินจังอดใจไม่ไหวแล้วอืมเหลือเชื่ออร่อยมากๆแล้วฉันล่ะ ทำไมไม่แบ่งฉันบ้าง และครั้งนี้ฉันได้ส่วนที่เล็กที่สุด ส่วนฉันได้ไข่ช็อกโกแลตขนาดกลางส่วนฉันไข่ใบใหญ่มากอะไรอยู่ข้างในนะต้องลองถึงจะรู้ งั้นฉันจะเริ่มก่อนนะ ฉันต้องใช้กระทะใบเล็กๆเพื่อทำไข่ดาวจิ๋ว ตอกไข่ใส่กระทะ และต่อไปก็ต้องมีไฟ เยี่ยมมากพร้อมแล้ว กลิ่นก็หอมจริงๆอะ โอ้โหดีจัง เอาส้อมแล้วก็มีดจิ๋วมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆปาดไข่แดงนิดหน่อย ดีจัง นี่มันอร่อยมากๆเลย ฉันชอบนะ ทีนี้มาดูกันว่าเคสมีอะไร ไข่ช็อกโกแลตน่าสนใจมากๆและดูเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วยอะมันคือเซอร์ไพรส์ โอ้โห เสียงดังมากเลยอะ มันคือของเล่น โปเกมอนปิกาจู มารีบกินเปลือกช็อกโกแลตกันเถอะ อร่อยจัง เอาละมันน่ารักมากน่ารักจริงๆปิกาปิกา สนุกจังเลยฉันชอบอะ เจ๋ง จริงไหมทิฟฟานี่ปิกาปิกาน่ารักจัง เอาล่ะดูเหมือนเธอจะบ้าไปแล้วและไข่ของฉันล่ะทำไงดีนะ ต้องคิดอะไรสักอย่างมันคืออะไรนะ
Uh-oh.
มาลองวิธีนี้กัน โดยฟันเหล็กของฉันและอ้า มันคืออะไรอะ โอ้ยน่ารักจังเลย มานี่มาเจ้าตัวเล็ก นุ่มนิ่มหัวใจฉันละลายเพราะกระต่ายตัวนี้นะ สาวๆแป๊บนึงนะฉันมีแอปเปิล เอาชิ้นเล็กๆพอเอาให้เจ้าตัวน้อยกินให้อร่อยนะเด็กดี เด็กดีเด็กดี โอ้โหไอศครีมแสนอร่อย เคทได้ใหญ่กว่าฉันอีกอะ ฉันได้ใหญ่ที่สุดเลยฉันโชคดีมาก ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของฉันไอศครีมเล็กที่สุดเลยอะ เฮ้ยทิฟฟานี่เล็กจิ๋วเดียวต้องไม่อิ่มแน่ๆแล้วไง ยังไงมันก็อร่อยเหมือนกันโอ๊ยโอ๊ย ดูเหมือนว่า มันจะติดอยู่ที่ลิ้นฉันนะหลุดนะ ออกไปนะถุยไปเลยก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เคทดูจมูกตัวเองสิแหลมเฟี้ยวเลยอะ เอามานี่ ทีนี้ก็ขยี้ให้เป็นเศษเล็กๆใช่แล้วจากนั้นก็กินอร่อยจัง สาวๆแล้วพวกเธอล่ะ ถึงตาฉันกินไอศครีมแล้ว แต่ฉันอยากได้อะไรใหม่ๆอ่ะฉันมีไอเดีย เวทมนต์นิดหน่อยแล้วก็มีของตกแต่งแสนอร่อยมีวิปครีมแล้วก็แยม มันต้องอร่อยมากแน่นอน ใช่แล้วแบบนี้ ดูสิไหลเยิ้มสุดๆวิเศษไปเลย โรย sprinkle หลากสี cherry on top นี่แหละสิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยโอ้โหน่ากินจังเลยโซฟีขอกินบ้างได้ไหมออกไปซะมันเป็นของฉันนะอย่ามายุ่งเธอนี่ตะกระจริงๆโอเคฉันไม่อยากให้เธอขนนกเอาไปเลย เฮ้ยจักรจีนะ เฮ้ยทำไมทำแบบนั้นน่ะ อะไรกันเนี่ยไอศครีมอยู่ไหนมันอยู่บนหน้าฉันน่ะ ลองสักหน่อยโอ้อร่อยมากๆเลยฉันชอบ ไอศครีมยักษ์ของฉันอยู่ไหนหายไปไหนแล้ว ฮ่าเคทมันอยู่บนหัวเธอไง เป็นไปได้ไงอะไอศครีมแสนอร่อยของฉันอยู่บนหัวจริงๆ ไปไกลๆเลย เอาล่ะฉันมีไอเดีย สาวๆพร้อมไหม ฉันรับรองว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจรออยู่ดูนะว่าฉันมีอะไร ไม้กายสิทธิ์ และก็เสกออกมานี่สิไอติมเพียบเลย กินเลยทุกคน ฉันขอหนึ่งนะ โหอร่อยมาก ใช่แล้วฉันอยากกินอีกใช่ฉันก็ชอบเหมือนกันเจ๋ง เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดเลยจริงๆอะไอศครีมอร่อยสิบเต็มสิบเหลือเชื่อ ขอบคุณนะเคท กินให้อร่อย ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม